เออก็ว่าอยู่อะไรนี่ เออ เออ ได้ยินเสียงเกมกันไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราก็รอกันสักครู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะจ๊ะ จูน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  ขออนุญาตเทสเสียงสักครู่นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เอ้ยอ้วน เสียงเข้าไหม เสียงเข้าไหม
Sorry, but
<laughs>
เรียว
หรือว่ามันเป็นเสียงของไอ้นี่วะ พัดลมเหรอ โอ้ยมันมีเยอะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่องเอิญนะคะ ช่องของเอิญเอง เอิญเองอะ โอเคเพื่อนเก่งมาก เอ้ยข้างหน้าข้างหน้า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  หน้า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 โอ้โหไกลด้วย ขอตบก่อนขอแล้วว่ะ นี่ไง เฮ้ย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 เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินเสียงไหมคะ ขอตึงๆอ่ะโอ้โห ตึงกว่านี้ ก็หน้าพี่แล้วจ้ะ มา โห มา มา มันอยู่ในนี้ในหลังเนี้ยหลังเนี้ย นี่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  โอ้โหเพื่อนไม่ทันใจว่ะ เฮ้ย ได้ยินค่ะพี่ เอ้ย รอบนี้พี่มาเองเนาะเอ้ยมาดิจะไปไหน มาดิไอตัวนั้นอ่ะเออตายแล้วเว้ย ช่วยพวกมาช่วยดูแลล่ะ เชิญแฟนพี่มาเล่นด้วยกันสิคะ หนูต้องการตี้มากเลย เฮ้ย ใครวะอ๋อไม่มีก้อนหิน อุ้ยรถถังเราไม่สู้หรอกนะ ไปสู้กันสักไกลเชียว โอ้ย รถถังว่ะ อย่าให้มันรอด <laughs> ไม่ถึงหนูใช่ปะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดิเอาดิ เอาปืนพกไปสู้ก่อน แต่ว่าขอขึ้นกัน เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ย เอาด้วยกัน ขอโอกาสแก้ตัวได้ปะล่ะ โอ้โหโอ้โห กาดก่อนเลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า โอ้โห เอารถนี้มาสู้กูก็ตายดิ แต่มันก็หิวไม่ดูที่เลย โดนรถเหยียบตาย โหลดมาเล่นด้วยกันเร็ว มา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  เล่นด้วยกัน เอ้ยแป๊บนึง อันนี้ก็ตายกัน อุ้ยเดี๋ยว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 เพื่อนเราก่อน ไปจ้า เฮ้ย ตายล้มกันเก่งเกิน <laughs> เจ๊เอิญเหรอ ทำไมต้องเป็นเจ๊อ่ะ เขาเป็นป้าได้ปะ อุ๊ย บอท รำคาญเสียงไอ้นี่ไหม คีย์บอร์ดไหม <laughs> ตอนเลือกมาก็แบบ เอ้ย อยากได้แบบได้ยินเสียง แต่พอแบบ เริ่มรำคาญเสียงแล้ว เอ้ย เอ้ย ใครวะ โอ้โห เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ รถถังแล้ว เอาไป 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 โอ้โห เอาไหม เดี๋ยวยิงให้ เอาไป ไป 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 เอา เดี๋ยว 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 เพื่อนโดนใครยิงวะ โอ้โหมันเล่นของหนักกันนะ <laughs> ฟินเหรอ แรกๆอะฟิน หลังๆคือจะรำคาญ โอ้ยไม่ตาย โอ้ อย่าทำน้อง เอ้ย เอ้ย มึงเป็นใครอะ เอ้ย ขอเพื่อนหน่อย เอ้ย โอ้โห แตกแตกแตก เกลียดอะเกลียดเสียงแตกแตกแตก เพื่อนมีแถวนี้ปะ ไม่มีเลย โอเค ตายดีกว่า อย่าเล่นสไนอะ แต่ว่ามันเล่นไอ้นี่กันอะ อันนี้มีรถด้วย โอเค มาชนกับคันนี้ อุ้ย มีคนขับ มีฮอว่ะ ขอขับฮอดี เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ทำไมมันยากอย่างงี้วะ เอาดู ไปไป กูไปเลยว่ะ <laughs> ขับฮอไม่เป็น แล้วดู ผ่านมาแล้ว จากแมปตั้งไกล ตายดีรอเลย เฮ้ย ฮอไม่ขับยากว่ะ ยากจริง ขอบาย เฮ้ย เอ้า โดนยึดไปแล้ว โอ้โดนละเอ้ยมาเลย เดี๋ยวจะเป็นดร็อกให้เอง เออฝั่งนู้นไม่มีโอเคไปเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใคร เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยข้างหลัง เหรอวะ หยุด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  ไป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 เอามันยังไม่ได้เลยว่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะเฮ้ยอุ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 ้ย ไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ โอ้ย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 ช่วยกูด้วย เออสู้มาดิ สู้มาดิ ความช่วยอยู่เว้ยไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า จองล้างจองขวานจริงๆวะ จองล้างจองผ่านกูจริงๆ ไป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  เฮ้ย อย่างมึงอะเจอพกก็พอ บอกแล้วอย่างมึงอะเจอพกก็พออุ้ยเหมือนมีสไน เฮ้ยมีตัว เออตายแล้วที ก็ไม่มีในนู้นดีกว่า ไปแล้วจ้า อ้าวซับ ของอยู่นี่ นี่ไปตรงเอาตรงๆเลยเชียวอุ้ยฮอป้าไปดีกว่าอย่าไปยุ่งกับฉันเลย ใครตายอ่ะมานี่ เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นใคร ไป โอ้รถถังมาอีกแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ อย่าไปยุ่งอะไรกับกูเลยกูขอร้อง อ๋อ โอ้ย เดี๋ยวไปแล้วละโอเค ก็แสดงว่ามันไปเอาทั้งหลังอะดิ ทุกคนปวดหัวกันไหมจ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยโหนึกว่าเพื่อนชื่อ โอ้ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไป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  นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น โอ้รถถังอีกอะ เอาไปดิช่วยเพื่อน เออตายคู่แล้วมึงอะ รอก่อน เออ เฮ้ย โอ้ตัวไม่พร้อมพอตัวไม่พลิ้วเลย โอ้ย ใครก็ได้ทำลายรถมันหน่อยดิ ไอเนี้ย4 ครั้งแล้วนะ แล้วมันอยู่บนรถคันนั้นคันคนเดียวเลยนะประเด็นอะ เอ้ยมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน อุ้ยมันมีฮอยอีกโอ้โห ก็คือจะเอาจุดนี้ให้ได้แหละ เอาไปก่อนดิ การหายใจแบบสุดทั่ว โอ้ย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 ใครอะ ไหนวะ โอ้ นอนได้ แขนฝั่งหุ่นอยู่แล้วแขนฝั่งหุ่นอยู่แล้ว เอาช่วยหน่อยดิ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  เออ แขนฝั่งหุ่นอยู่แล้ว เออเออ เออ เออจบแขนฝั่งหุ่นกู เฮ้ยกดอะไรวะโอเค แตกแตกตกแตกตกแตก สวัสดีจ้า เอ้ย โอเคอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดยอีกตัวโดย มีตัวมีตัวมีตัว ช่วยกันช่วยไปช่วยไปช่วยไป เอ้าไม่มีนี่ โอ๊ย โอ้ย มันโทเอ๋ย ใครก็ได้จัดการรถมันดี กี้มันเห็นคนไปนู่นละ สวัสดีค่ะ เออ อะไรนะ เรามีอยู่ 8,000 เอาเนี่ยมันใช้รถอันเนี้ย ต้องเอารถเนี้ยมาสู้ เฮ้ยมึงอ๋อรถกูเองเฮ้ยเดี๋ยวรถกูยังไม่ได้คันขับเลย เออมันตามมามันตามมามันตามมา เฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆพวก เอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งกูวิ่งแล้วอ้าว โดนรถเหยียบตาย โอ้อุตส่าห์มีตังค์ซื้อ ให้มึงเล่นอยู่ผู้เดียวละมั้ง ฮะ ให้มึงเล่นแต่ผู้เดียวแหละ เนาะ ไม่ต้องให้คนอื่นเล่นหรอก คิดว่าตัวเองเป็นดอทูมินิกเรโตไง ยึดพื้นที่อ่ะ นะ มันมาอีกอะ บาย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 ไปที่อื่นดีกว่า โอ้ยมันอยู่แถวนี้โอ้โอ้โอ้ มีฮอเหรอ เออฮอเล่นไม่เป็นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้ยกลับไปแล้วกู เฮ้ยเดี๋ยวนะ เจอมันพอดี เฮ้ย เราอยู่กลางถนนเชียว ฝั่งซ้าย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 มีตัวฝั่งซ้ายมีตัวสองตัวสองตัว อีกตัวนึง เฮ้ยมีตัว เฮ้ยเอ้ยมันมีอีกตัวนึงไอ้ไอ้ เออฮิวให้ตัวเองเถอะ ก่อนที่จะฮิวให้คนอื่นอะ เฮ้ย โอ้โห ไม่ล้างลาจริงๆ ไม่มีเพื่อนโอเคไปดีกว่า ไปต่อไปต่อไปต่อไอ้นี่ยังอยู่นี่อยู่เลย เพื่อนเรามานี่ว่ะ เพื่อนเรามานี่ สงสัยต้อง <coughs> ไป เราบุกไปจุดดีกันดีกว่า เอารถนี้รถนั้นมันใหญ่ปะเอ้าจะเอารถนี้รถนั้นมันใหญ่ เออ คันนี้มันเนียนกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะเจอแล้วปะมันจะเจอแล้วปะโอเคใช่ปะดีนะเราเปลี่ยนเป็นคันเล็ก โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยย่องดีเราอะไรอ่ะ อย่าหันมานะอย่าหันมานะอยากใช้ท่าอยากใช้ท่า ย่องย่องย่อง เอ้า <laughs> โอ้ย สัตว์ อ้าว แม่งอีกนิดเดียว <laughs> จะยังแบบไปปิดที่มัน โธ่ โอ้โห ไม่น่าเลย เศร้าเลยยิงมันพวกยิงมันยิงมันเออ ยังไม่ร่วงอีก เอ้ยไม่ร่วงเฉยเลย โอ้ ไม่ร่วงเฉยเลยอ๋อเดี๋ยวมันโผล่มาจากไหนเนี่ย มึงฆ่ากู6ตัวแล้วนะ สวัสดีค่ะ ฝากกดใจให้หน่อยนะกดติดตามได้เลยนะคะเราจะเล่นเกมเป็น Delta Force นะตัวนี้เป็นเกม Delta Force เราเล่นผ่าน Steam นะจ๊ะ เหมือนมีคนอยู่ข้างบนปะ ขู่มันมา ปั๊บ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 ต้องการพวกต้องการพวกต้องการพวก เฮ้ยเฮ้ยมึง อย่าเพิ่ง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  ต้องการพวกต้องการพวกตอนเนี้ย เอ้าเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย แต่ไปฮิวให้ โอ้ยเนาะ ยิงรัวเลยอ่ะอ่ะ แพ้ สวัสดีค่ะ รัวใจให้หน่อยนะ โอ้ลืมอ่าน โถเอ้ย ลืมอัด โอเคเราอัดตามใหม่ก็ได้ แต่แปล โอเค ก็สนุกดีวันนั้นละตูตีเนี่ยอดูปดี โอเคขออนุญาตแป๊บนึงนะขอตัดอัดแป๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค นี่ ปืนอันนี้สวยนะ สวยมากลายสวยมาก SR 3M อยากได้เลยสวยมากเอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันเป็นท่า มีพื้นเหรอ <laughs> Push off ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไปกันต่อด่านเดิมแล้วแหละ